เสียงนั้นดังขึ้นที่ลำโพงบลูทูธของเราโดยเป็นเสียงที่บอกว่า มึงอยากคุยกับกูเหรอ มึงอยากติดต่อกับกูเหรอ สวัสดีครับ เรื่องราวต่อจากนี้เกิดขึ้นในวันที่ผมไปเที่ยวทะเลครับ โดยเหตุมันเกิดขึ้นที่บ้านพักแห่งหนึ่งที่บางแสน ซึ่งในครั้งนี้เราไปเที่ยวกันทั้งหมด5คน มีผมแล้วก็เพื่อนอีก4คน เนื่องด้วยพวกเราทั้งหมดนั้นเป็นเพื่อนที่เรียนอยู่ปีการศึกษาเดียวกัน ห้องเดียวกันครับ แล้วใน 4-5 คนนี้คือเพื่อนที่สนิทกันมากที่สุด จึงหมายความว่าพวกเราทุกคนทั้งหมดนี้ ย่อมจะชอบแล้วก็มีวิถีทางการใช้ชีวิตที่คล้ายๆกัน ดังที่เขาว่า คนเรามันต้องมีอะไรเหมือนกัน มันถึงจะเข้ากันได้ครับ ซึ่งงานอดิเรกของพวกเราทั้ง 4-5 คนนี้ก็คือมีความชอบมีความฝักใฝ่ที่จะเจอผีครับ เป็นคนที่ชอบในเรื่องผีความท้าทาย แล้วมันก็จะมีอยู่คนหนึ่งในกลุ่มที่ชื่อว่าโชติ ซึ่งคนนี้นั้นเป็นสายเกมมิ่ง ก็คือจะหาเกมการละเล่นที่เกี่ยวกับผีมาให้พวกเราได้เล่นกันเป็นประจำครับ ไม่ว่าจะเป็นการเล่นผีถ้วยแก้วหรือว่าผีเหรียญแบบที่เคยเล่นกันในสมัยก่อน หรือแม้กระทั่งเกมจากต่างแดนแบบที่ชนชาติอื่นเขาเล่นกัน โชติก็มักจะไปหาศึกษามาให้พวกเราได้เล่นกันตลอดครับ ถือว่าเป็นคนหนึ่งในกลุ่มที่ค่อนข้างจะมีคอนเทนต์เยอะมาก ซึ่งหลังๆมานี้ มันศึกษารู้ลึกไปจนถึงสามารถเขียนพวกกระดานผีถ้วยแก้วหรือว่ากระดานผีเหรียญแบบนี้ได้แล้ว และในครั้งนี้ก็เช่นกันครับ มันได้เอากระดานติดไปด้วย ซึ่งพวกเรานี่แหละเป็นคนบอกให้มันเอาติดมา เพราะว่ากิจกรรมพวกนี้คือกิจกรรมยามว่างของพวกเรา กะว่าจะทำรวมกันหลังจากที่เล่นน้ำพักผ่อนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราใช้เวลาเดินทางกันอยู่เกือบวันเต็มๆกว่าจะสามารถมาถึงที่นี่ได้ พอมาถึงเราก็เข้าไปยังที่พักที่จองกันไว้ ซึ่งที่พักแห่งนี้มันยังดูใหม่ไม่ได้ดูน่ากลัวหรือว่าดูท่าทางว่ามันจะมีผีอะไรแบบนั้นนะครับ มันยังดูดีดูน่าพักไม่น่ามีเรื่องของวิญญาณอะไรแบบนั้นเข้ามาเกี่ยวข้องได้ พอทุกอย่างมันเรียบร้อยอยู่ตัวดีพวกเราทั้งหมดก็ออกไปที่ทะเลไปเล่นน้ำให้หายอยากกันตามที่หวังตั้งใจไว้ จะมีก็แต่โชติที่ไม่ค่อยจะใส่ใจสนใจทะเลเท่าเรา คนนี้เขาเป็นสายมูตัวจริงอยู่แล้ว เขาก็เลยอยู่ที่บ้านพักครับ คอยจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่จะใช้ในคืนนี้ เห็นมันไปเดินหาร้านซื้อธูปซื้อเทียน เรียกได้ว่ามีความรับผิดชอบต่อหน้าที่มากๆคืนนี้ยังไงทุกคนก็ต้องได้หลอนกัน ส่วนพวกเราก็ออกไปลั้นลาเล่นน้ำกันตามปกติ พอตะวันเริ่มที่จะลับขอบฟ้า เราก็กลับเข้ามาอย่างที่พักกันครับ ตอนนั้นที่บ้านพักจัดเตรียมเครื่องดื่มของกินไว้เรียบร้อยหมดแล้ว ซึ่งหลังจากที่โชติจัดหาอุปกรณ์สายมูเรียบร้อย มันก็มาตั้งเตาไฟย่างกุ้งกินสบายใจ รอพวกเรากลับมาถึง ก็กินมื้อค่ำพูดคุยกันอย่างมีความสุข พอเล่าเข้าปาก มันก็ยิ่งสนุก ยิ่งเล่าก็ยิ่งลื่นครับ ไม่นานวงสนทนาเรื่องผีก็กำเนิดขึ้น ในวงเล่าบรรยากาศมันดีเสียเหลือเกิน หลายคนก็ขุดเรื่องที่ตนเองเจอ ไม่ว่าจะนานแค่ไหน หรือว่าเป็นเรื่องที่ได้ฟังมาจากใน YouTube ก็เอาขึ้นมาเล่าสู่กันฟัง ส่วนผมนั้นเป็นเรื่องเล่าที่เจอมาตอนเรียนประถมครับ เป็นเรื่องราวของเด็กเอ๋อคนหนึ่ง นั่นก็คือผม ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปเยอะแล้วครับ ไม่เป็นเด็กเอ๋อเหมือนเมื่อก่อน กลายเป็นผู้ใหญ่เอ๋อแทน ตอนนั้นผมก็จำได้ว่า ผมไปเข้าห้องน้ำครับ แล้วอยู่ดีๆ ผมก็ได้ยินเสียงร้องออกมาว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วย วนซ้ำเดิมอยู่แบบนั้น เป็นเสียงของผู้หญิงที่ฟังดูแล้วก็น่าขนลุกน่ากลัวอยู่ไม่น้อยเลยเหมือนกัน แต่ก็ไม่สามารถหาที่มาของต้นสายปลายเสียงได้ แต่แล้วเหตุการณ์มันก็แย่ลงไปอีก เมื่อประตูห้องน้ำไม่สามารถเปิดได้ ราวกับว่ามันถูกล็อกมาจากด้านนอกครับ ทำเอาผมกลัวมาก ร้องไห้แข่งกับเสียงผีอยู่ในห้องน้ำ กว่าจะออกมาได้ ก็เล่นเอาเกือบชั่วโมง หมดเวลาพักเที่ยงไปแบบหลอนๆ วันนั้นจำได้เลยว่าเป็นวันที่หลอนที่สุดในชีวิตครับ เป็นเหตุการณ์ในวัยเด็กที่ไม่ค่อยอยากจะจำเท่าไหร่ แล้วก็ถึงคิวของคนอื่นที่เล่าวนกันไป พอเริ่มบิ้วอารมณ์กันได้ วงผีถ้วยแก้วที่โชติได้จัดเตรียมมาตั้งแต่เมื่อตอนเย็นก็ได้เริ่มขึ้นครับ เป็นบรรยากาศที่มันตื่นเต้นอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ กับการที่จะมาทำอะไรแบบนี้ในต่างที่ต่างถิ่น เราไม่รู้เลยว่าที่พักที่ดูสวยสะอาดตาแบบนี้ มันจะมีเรื่องราวความดำมืดอะไรซุกซ่อนอยู่หรือเปล่า จนกระทั่งโชติได้นำพวกเราว่าคาถาบทแรก ทีนี้ทันทีก็รู้สึกได้ถึงพลังงานบางอย่างที่เริ่มจะก่อตัวขึ้นในบ้าน แค่เริ่มท่องคาถาอัญเชิญนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายเลย ทุกคนเหมือนว่าจะรู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของบางสิ่ง ที่มันเริ่มจะชัดเจนขึ้น แล้วก็เหมือนว่าจะไม่ค่อยเป็นการมาแบบประสงค์ดีเท่าไหร่นัก เหมือนว่าในบ้านตอนนี้ มันจะไม่ได้มีแค่พวกเราแล้วครับ บรรยากาศที่เย็นแบบแห้งๆ ทั้งที่แอร์ก็ไม่ได้เปิด ทุกคนมองหน้ากัน แต่พิธีกรรมมันก็ต้องดำเนินต่อไป เพราะว่าคาถาอัญเชิญวิญญาณได้ถูกท่องไปแล้ว ตอนนี้เขาได้เข้ามาอยู่ในแก้วของเราไปเรียบร้อยแล้วครับ เรารู้สึกได้ถึงการสื่อเชื่อมถึงกันทันทีที่พวกเราเอานิ้วไปแตะที่ตูดแก้ว รู้สึกได้เลยว่า ภายในแก้วนั้นมีพลังงานบางอย่างที่มันอัดแน่นจนมันคับอยู่ในนั้น ไม่นานคำถามแรกที่เป็นคำถามของผม ก็ถูกยิงถามออกไป ผมถามไปว่าคุณเป็นใคร ชื่ออะไร ทันทีที่ถามไป แก้วก็ยังไม่ขยับครับ แต่เทียนที่จุดอยู่มีการโอนไหวไปมาเหมือนมันต้องลม ทั้งที่ในห้องไม่มีลมอะไรเลย ความรู้สึกหนาวเย็นมันเพิ่มขึ้น ราวกับว่าพลังงานในแก้วนั้นต้องใช้พลังงานเป็นอย่างมาก ในการขยับสิ่งของ เหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องยากที่ไม่เหมือนเราจะใช้มือยกจับอะไรสักอย่างหนึ่ง พลังงานมันเพิ่มถึงจุดที่พอจะทำให้แก้วเคลื่อนได้ ไฟฟ้าในห้องเราก็มีการกระพริบเหมือนถูกคลื่นพลังงานรบกวน อินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันที่เปิดเพลงใส่ลำโพงบลูทูธมันก็หยุดลงไปด้วย เพราะเน็ตขาดหาย ไม่นานแก้วก็เริ่มขยับไปแบบมัวๆไม่สามารถสะกดเป็นตัวได้ ไม่รู้ด้วยว่าชื่ออะไร ผมถามไปว่ามีใครดันหรือเปล่า แต่ทุกคนก็ทำหน้าเหวอๆน่าจะไม่มีใครดันเลยณตอนนั้นแก้วมันก็ยังคงวิ่งต่อไปแบบมัวๆไม่อยู่ที่อักษรใดเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้น คาถามันผิดพลาดอะไรหรือเปล่า ทุกคนมองหน้ากัน แล้วลำโพงบลูทูธที่มันเงียบไป มันก็ดังขึ้นมา ทั้งที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลยนะครับ แต่เหมือนว่ามันไป connect กับสัญญาณอื่น พลังงานอื่น ที่ดูเหมือนว่ามีมาก่อนพวกเรา แล้วเขาน่าจะอยู่ในห้องแห่งนั้นมานานมากแล้วครับ เสียงนั้นดังขึ้นที่ลำโพงบลูทูธของเราโดยเป็นเสียงที่บอกว่า มึงอยากคุยกับกูเหรอ มึงอยากติดต่อกับกูเหรอ จากนั้นก็มีเสียงหัวเราะที่ดังสะท้อนไปทั่วห้อง จะวิ่งไปปิดลำโพงก็ไม่สามารถทำได้ เพราะนั่นเป็นกฎของการเล่นผีถ้วยแก้ว ว่าถ้ามือหลุดออกจากแก้ว ขณะที่เกมยังไม่จบนั้น หมายความว่าผีจะสามารถตามรังควานจนถึงขนาดที่ว่าเข้าสิงได้เลยครับ ตอนนี้พวกเราทุกคนก็เล่นพร้อมกัน ก็เลยต้องนั่งหันเลียหันขวางกันอยู่ที่กระดานนั้น ไม่สามารถที่จะออกไปไหนได้เลย ในขณะที่แก้วมันก็ยังคงวิ่งต่อไป ปนมากับเสียงหัวเราะ ไม่นานแก้วก็เริ่มมีรอยร้าวครับ เราสัมผัสได้ถึงความร้อนที่อยู่ภายใน ที่มันเพิ่มขึ้นแบบเร็วมากๆสุดท้ายแก้วก็แตกออก มันแตกออกเอง แบบที่ไม่มีใครไปทำอะไรมันเลย พวกเราทุกคนอยู่ในการที่ตื่นกลัวแบบสุดขีด จนกระทั่งทุกอย่างปกติลง แต่ในช่วงที่แก้วแตก ผมสาบานได้เลยว่า ผมตาไม่ฝาดครับ เพราะผมเห็นจริงๆ แต่เพื่อนเหมือนว่าจะไม่มีใครเห็นแบบผมเลย สิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือ ในจังหวะที่แก้วแตกออกมา ควันสีขาวลักษณะเหมือนกับควันธูปลอยออกมาจากรอยแตกของแก้วนั้น แล้วควันนั้นก็ก่อตัวเป็นรูปใบหน้าของใครคนหนึ่ง ที่ตาแดงก่ำไปด้วยความโกรธ ถึงมันจะไม่มีสีเป็นเพียงแต่ควัน แต่ทำไมผมถึงรู้สึกเหมือนผมเห็นสีเนื้อหนังอะไรในนั้น ก็ไม่ทราบได้ครับ มันเหมือนจริงมาก จนผมต้องถอยกรูดออกมา จนเพื่อนถามว่ามึงเป็นอะไร แต่หลังจากนั้นมันก็ปกตินะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น พวกเราเลยมานั่งพูดคุยกันถึงเหตุการณ์เมื่อครู่ จนเวลามันล่วงเลยไปประมาณเที่ยงคืนกว่าๆมันเหนื่อยมากแล้วผจญภัยกันมาทั้งวัน ก็เลยจะเข้านอนกันครับ ผีก็ไปแล้ว คิดว่ามันคงจะไม่มีอะไรแล้ว แต่ที่ไหนได้ พวกเราคิดผิดครับ พอเรานอนกันปิดไฟกันหมด ผมก็เป็นคนแรกที่เริ่มได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ โดยปกติ ผมก็ไม่ใช่คนมีเซนส์อะไรเกี่ยวกับเรื่องผีเลยครับ แต่ทำไมคราวนี้สัมผัสได้มากกว่าคนอื่นก็ไม่ทราบได้ ตั้งแต่ที่บอกว่าเห็นเป็นเงาควันขาวรูปหน้าคนนั้นแล้ว ในขณะที่ผมกำลังนอนนั้น ผมได้ยินเสียงเหมือนคนเดินครับ ที่นอกห้อง ซึ่งพื้นมันเป็นพื้นไม้ปาเก้ มันก็จะมีเสียงง่ายๆอยู่แล้ว มันเป็นเสียงเหมือนกับคนที่ไม่ใส่รองเท้าและเดินครับ รู้สึกได้ถึงความสากของหนังเท้าคนนั้น และก็แน่นอนใช่ไหมครับ ว่ามันไม่ใช่คน เพราะว่าพวกเรานอนกันอยู่ที่นี่ทั้งหมด ไม่มีใครที่ลุกเดินออกไป แล้วเสียงนั้นมันเป็นใคร หากว่าไม่ได้เจอเหตุการณ์ผีเมื่อตอนก่อนจะนอน ผมก็คงลุกออกไปดูแล้วครับ แต่นี่บอกได้คำเดียวเลยว่า ไม่กล้าครับ เนื่องจากว่าความกลัวมันกัดกินไปถึงหัวใจแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่ใช่คน แล้วจะออกไปทำมะเขือยาวอะไร ผมก็เลยพยายามไม่สนใจ พยายามข่มตาหลับ แต่เสียงนั้นก็ยังคงเดินอยู่แบบนั้น เดินอยู่เรื่อยๆ แล้วก็มีท่าทีว่าจะใกล้เข้ามาด้วยครับ แล้วมันก็ไม่ได้มีแค่เสียงนั้นเสียงเดียว เนื่องด้วยบ้านหลังนั้นเป็นบ้านสองชั้นครับ ที่ชั้นบนก็มีเสียงที่เป็นเหมือนกับเสียงคนเดินอยู่ที่ชั้นบนของเราด้วย ซึ่งห้องเหล่านั้นไม่มีคนแน่นอน แล้วก็มีเสียงพูดจากที่ข้างบนว่า เรียกพวกกูไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมหนีไปนอนกันเสียหมด เรียกพวกกูไม่ใช่เหรอ ออกมาคุยกันสิ แล้วก็มีเสียงหัวเราะ ตอนนั้นเสียงเดินเริ่มหนักมากขึ้นครับ เหมือนคนเดินกระแทกเท้าดังปึงปัง ก่อนที่จะมีเสียงเลื่อนสิ่งของ ขยับสิ่งของ เสียงโน่นนี่นั่น มีเสียงถ้วยแก้วอะไรบางอย่าง ตกลงมาแตก ได้ยินเสียงชัดเจนครับ ตอนนั้นทุกคนในห้องเริ่มตื่นแล้ว เพราะเสียงมันเริ่มดัง โชที่นอนข้างผมก็ลุกขึ้นมาถามว่า อะไรวะ เป็นเสียงลมๆกระซิบกระซิบ แล้วมันก็คว้าเอาหนังสือมนต์ตำราของมันขึ้นมา แล้วก็สวดอะไรบางอย่าง ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกครับ ว่ามันสวดบทไหนอะไรยังไง แต่พอมันเริ่มว่าคาถาไปได้สักระยะ พวกผีข้างบนนั่นก็เริ่มมีอาการโกรธขึ้นมา มันพูดออกมาเสียงดังเลยครับว่า ไอ้พวกเด็กเมื่อวานซืน กูอยู่มาตั้งนาน มึงเพิ่งจะเข้ามาได้ไม่ถึงวัน มึงไล่พวกกูเลยเหรอ จากนั้นก็มีการขว้างปาสิ่งของดังมากๆครับจากที่ชั้นบน แต่เพื่อนผมก็คือโชติมันก็ยังไม่หยุดสวดครับ จนกระทั่งเริ่มมีเสียงฝีเท้าหนักๆเดินลงบันไดมาจากชั้นบน เป็นการเดินที่ค่อนข้างจะกระทืบเท้าลงมาเรื่อยๆเราลุ้นกันมากว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อจากนั้นคืออะไร ใครที่จะเดินลงมาจากในมุมมืดของบันไดนั้น แต่แล้วเสียงเดินก็ไม่หยุดอยู่ตรงบันไดที่ขั้นสุดท้าย ก่อนที่จะถึงแสงไฟครับ โชติตะโกนท้า แต่เสียงมันก็ยังสั่นอยู่ด้วยความหวาดกลัว เอ้า ไม่เดินลงมาล่ะ เก่งนักไม่ใช่เหรอ กูจะไล่พวกมึงแล้วก็จะไปหยุดแค่นี้ด้วย ผมเลยกระตุกแขนมันไป เหมือนจะเป็นการเตือนสติว่ามึงพูดอะไร แต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วครับ ตอนนี้ทั้งคนและผีทะเลาะกันอย่างหนัก จนฟิวขาดทั้งสองฝ่าย เสียงไอ้ผู้ผีร้ายที่ข้างบนนั้น ก็มีความเกรี้ยวกราดขึ้นมา แล้วผมก็ได้กลิ่นควันธูปกลิ่นกำยาน ที่หอมเอียนๆลอยมาเข้าจมูกด้วย ไม่นานก็มีกลิ่นเหม็นเน่าของซากศพ ของสัตว์ตายซากที่มันลอยมา เหมือนว่ามีตัวอะไรที่เป็นสัตว์ใหญ่มานอนตายอยู่ในบ้านเราครับ เหม็นตลบจนผมต้องลุกไปเปิดหน้าต่าง เพื่อนผมแต่ละคนก็ตื่นขึ้นมาด้วยอาการหายใจไม่ออก เพราะเหม็นหืนกลิ่นศพนี้ทุกคน ต่างคนต่างลุกออกมาจากที่นอนกันหมด ยกเว้นก็แต่ไอ้ปอ ที่ยังนอนนิ่งไม่ขยับตัว ผมมองเห็นแล้วว่ามันผิดปกติเลยเปิดไฟ แต่ไฟไม่ติดครับ ผมเลยเอาไฟฉายขึ้นมาแล้วก็ส่องแสงไปที่ไอ้ปอ คุณพระช่วย ทุกคนเห็นเหมือนกันหมดเลยครับ ว่ามีใครคนหนึ่งที่ยืนเป็นเงาดำตัวใหญ่ เหยียบหน้าอกของไอ้ปออยู่ มันพยายามดิ้นเพื่อที่จะให้ตัวเองหลุดมาจากโดนกระทำนั้น แต่มันก็ทำไม่ได้ จนไอ้โชติต้องเอาหนังสือสวดมนต์โยนใส่ไป เท่านั้นแหละครับ ได้ยินเสียงร้องออกมาจากเงาดำนั้น ก่อนที่มันจะหายไป ด้วยความเจ็บแสบได้อย่างไรก็ไม่ทราบ แล้วไอ้ปอก็ทะลึ่งตัวลุกพรวดขึ้นมา มันสูดอากาศหายใจเข้าไปอย่างลนลานด้วยความกลัวจะตาย เหงื่อแตกเหงื่อการตกไปหมด เหมือนคนอาบน้ำจนเสื้อผ้าเปียกชุ่ม เนื้อตัวมันซีดลงไปอย่างน่ากลัว มันบอกว่ามันถูกผีอำมาตั้งแต่เริ่มตอนหลับใหม่ๆตลอดทั้งคืนทรมานมากๆถ้าผมไม่เห็นมัน อาจจะขาดอากาศหายใจตายไปแล้วก็เป็นได้ เราเลยมาดูกันครับ คือพวกเราทุกคนมีของขลังติดตัวกันหมดครับ บางคนก็มีพระ บางคนก็มีตะกรุด บางคนก็สัก มีแต่ไอ้ปอเท่านั้นที่ไม่มีอะไรป้องกันเลย มันเลยโดนดีเข้าเต็มๆปอเล่าว่าร่างที่มาเหยียบมันนั้น ชี้หน้าด่าสารพัด ว่ามานอนทับที่มาท้าทาย แต่คนอื่นน่าจะไม่ได้ยินเสียงนั้น แม้แต่เสียงของมันเองที่พยายามร้องเรียกทุกคน แต่ก็เหมือนว่าเสียงของมันไม่สามารถส่งออกไปถึงหูพวกเราได้เลย ราวกับว่าเสียงของมันติดกำแพงอะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ พอทุกคนตื่นกันครบ เราทุกคนก็พยายามจะออกไปจากที่พักแห่งนี้ แต่ประตูมันก็เปิดไม่ออก โชคดีที่เรานอนกันอยู่ชั้นล่าง ประตูเปิดไม่ได้ แต่หน้าต่างเปิดได้ครับ เราเลยออกทางหน้าต่างกัน ออกมาที่เตาปิ้งย่างที่ข้างนอก เชื่อไหมพอเราออกมาหมด แล้วมองเข้าไปในบ้านที่ห้องโถงใหญ่ที่เรานอนกัน มีเงาร่างร่างหนึ่งที่มองออกมา แล้วก็มีคนเดินลงมาจากข้างบน ลงมาสมทบเป็นสองเงา แล้วก็มีเงาอีกเงาผุดขึ้นมาจากพื้น คือคนตัวใหญ่ที่อำเพื่อนผมนั่นเอง สรุปเรานอนกับผีทั้ง3ตน แต่เหมือนว่าพวกมันจะออกมาจากในบ้านไม่ได้ นี่ก็ตี 4กว่าแล้ว ไม่นานก็เช้าครับ เวลาที่เหลือเราเลยนั่งกันอยู่ที่หน้าบ้านนั่น รอให้เช้าก็รีบไปเอาของออก แล้วก็ออกมาจากที่นั่น ขากลับก็แวะทำบุญทำทานเป็นการใหญ่ เพื่อล้างสวย ด้วยที่ไม่คิดจะไปหาคำตอบของไอ้พวกผีห่าที่นั่น แล้วก็ไม่คิดจะกลับไปอีก เรื่องราวในคืนนั้นก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ